GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบที่ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนที่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้างที่ถือว่าใหญ่โตอลังการมากครับ แล้วก็พามาดูในส่วนของตัวเอ่อ Experience นะครับของทาง Great Wall Motor ครับที่ไอคอนสยามแห่งนี้ครับว่าใหญ่โตอลังการขนาดไหนครับมีถึง สอง ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งเป็นถึง เจ็ด โซนแล้วนะครับ แล้วแต่ละโซนเนี่ยก็มีอะไรเจ๋งๆเยอะ แล้วก็ไฮไลท์อันหนึงที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับคุณหนูๆนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ นั่นก็คือตัวสไลเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ครับนี่ครับเข้ามาอันดับแรกครับ เราก็เจอ
สวัสดีค่ะ
แนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อเคสนะคะ เป็น Experience Center Specialist ค่ะ
โอ้โห คือเดี๋ยวนะ คือถ้าเราไปไปแบบเหมือนแบบ partner store ก็จะเป็นน้องอะไรนะ I am อ่า
I am
แต่ว่าเราจะเป็นอีก
ใช่
อีก
I am ก็คือ Intelligent Ambassador
อืม อ่า
จะให้มีหน้าที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเรื่องรถแต่ว่าที่เนี่ยเป็น
อ่า ครับ
Experience Center ก็คือน้องๆ
อืม
อย่างใส่ชุดแบบเคสเนี้ยก็จะเรียกว่า
อ่าฮะ
Experience Center Specialist คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับอ่า
อืม
Experience Center อย่างเงี้ยค่ะใช
อือฮึแต่แต่แต่ถ้าเกิดเอ่อลูกค้ามาสนใจรถก็เราจะจะจะส่งต่อให้อีกน้อง
่
ไอ แอม
ใช่เลยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นรถเนี่ยเราพาไปดูมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบเจ้า ออร่าด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาที่ Experience ที่ไอคอนสยามก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำเลยว่าที่นี่เอ่อมัน Experience ยังไงบ้าง มีกี่โซนมีอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
อ่าฮะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะที่นี่จะมีทั้งหมด
อ่า
เจ็ด โซนค่ะ โซนแรกเราเรียกว่า Mobility Experience Park
อืม
ด้วยความที่มันเป็น Experience Center Experience ที่มันแปลว่าประประสบการณ์ใช่ไหมคะ
อ่า
ประสบการณ์ต่างๆที่ Great Wall เตรียมให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
เราจะแสดงเทคโนโลยีที่บางอันอาจจะได้เห็นแค่ในพิพิธภัณฑ์
อืม อืม
อย่างเช่น
ไหน
เนี้ยค่ะ
ฝั่งนี้เลยเหรอ
จอแอล อี ดี Sphere ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นจอ แอล อี ดี Sphere ขนาด หนึ่งจุดแปด เมตร เส้นผ่าศูนย์ก้ลางอะค่ะ
โอ
ซึ่ง
อันนี้เลย
ใช่ตัวนี้เลย ตัวนี้ไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะคะ ส่วนมากจะจัดชมอยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ
อือหือ
ค่ะ ตอนนี้วิดีโอที่แสดงข้างบนนี้ก็คือ
ครับ
จะแสดงให้ลูกค้าเห็นว่า Great Wall Motor เนี่ยใส่ใจทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของลูกค้า
อืม ครับ
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือจุดแรก
อือฮึ
ของที่นี่
อืม แล้วก็จะมีรถโชว์
ค่ะ ใช
เหมือนกัน่ นะ
ค่ะ
โซนต่อไป
อ่ะยังอยู่ในโซนแรกอยู่ค่ะ เพราะพื้นที่ของเรากว้างมากมากกว่า
โอ้โห
หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรค่ะ ใช
จะกว้างไปไหน
่ กว้างมากค่ะ เป็นพื้นที่ให้ลูกค้าได้มาใช้ร่วมกันอ่ะอย่างตรงเนี้ยเป็นสไลเดอร์
เออ อ่าฮะ ครับ โอ้โห นี่สไลเดอร์
ตรงนี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปสนุกย้อนวัยวันวาน
อืม
อืม
สองชั้นเลย
ซึ่งใช่ ซึ่งสไลเดอร์ตัวเนี้ยจะสไลด์ลงมาจากชั้น
อือฮึ
สี่ เพราะเราอยู่ชั้น สาม เนาะ
อ่าฮะ
แล้วทางวิศวกรของเราอะค่ะคำนวณมาแล้วว่า
ครับ อืม
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอด ปลอดภัย
แต่ไม่ได้ปลอดภัยแล้วก็แห้งๆ แล้วปลอดภัยสนุกด้วย
อืม อ่าฮะ
อันนี้ต้องลองนะคะ ลองหรือยังเอ่ย
ยังยังเดี๋ยวต้องต้องต้องลองอันนี้นะใครใคร่มา
ใช
แต่ว่าเขาจะมีข้อกำหนดอะไร เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกที
ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มาถึงตรงกลางเนี้ยเป็น
อือฮึ
พื้นที่ส่วนกลางซึ่งตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็น
ครับ
Event Space ได้ด้วยนะคะ
Event Space ได้ด้วย
ใช
อื่ ม
จะมาจัดกิจกรรมกันตรงนี้ก็ได้ จะมาทำทอล์กโชว์ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเรามีนี่ค่ะ บนนี้จะมีจอโปรเจคเตอร์
โอ้ใหญ่มาก
ค่ะ ใช่
เออ
support ให้แบบเผื่อใครอยากมาใช้พื้นที่ตรงนี้เราให้ใช้ได้ฟรีเลย
อ่า อือฮึ อ่า เฉพาะลูกค้า
ไม่ต้องเป็นลูกค้ายังไม่ต้องซื้อรถก็ได้อย่าใช่
ไอ้ยะ
อย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งซีเรียส
ใจป้ำใจป้ำอ่าอ่าอ่า
เรามารู้จักกันก่อนอยากทำอะไรที่นี่บอก
ครับ
มาบอกเคส
อ่า
มาบอกน้องๆ Experience Center Specialist
อ่า
เราจัดให้คุณได้ทุกอย่าง
อ๋อ ถ้าเกิดแบบโอ้ยวันนี้อยากจะมาประชุม อยากจะมาแสดงวิสัยทัศน์อะไรของออฟฟิศตัวเอง
ได้เลย
จัดได้เลย
แบบอยู่ออฟฟิศคิดงานไม่ออกมานั่งนี่ค่ะ
อืม
ที่นี่มีแบบว่าที่นั่งเยอะมาก
โอ้โห ดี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 
ใช่
สุดยอด
อันนี้ก็คือโซนแรกเนาะ
โซนแรกอ่ะฮะ
โอเคค่ะ เราก็จะมาถึงโซนที่สองค่ะ
โซนที่สอง
โซนที่สองโซนนี้
นี่มันงานคอนเสิร์ตปะเนี่ย
เอ้ยยะ
<laughs> โอ้โห
เราเรียกว่า Technology Lab ค่ะ
โอ้โห
ซึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็นการแสดงนวัตกรรมของ
อ่า
Great Wall Motor
ครับ
ตอนนี้เราเปิดตัวไปแค่ Haval เอช หก เนาะมันก็เลยจะเป็นเป็นมีแค่ตัว Haval
นี่เปิดตัวเดียวก็ขายดิบขายดีขนาดนี้แล้วนะเนี่ยอ่าฮะ
ใช่ อ่าแน่นอนเราต้องมาลุ้นว่าเราจะเปิดอะไรต่ออีก ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่แค่แสดงภาพธรรมดานะคะมี motion sensor ด้วย
อ่า ก็มันเป็น นี่ไงก็จอจอธรรมดาจอ แอล อี ดีเอ่
ใช
อ แล้วมันพิเศษตรงไหนอธิบายมัน เออ
อ่ะ จอเนี้ยเราด้วยความที่เราออกแบบในช่วงยุคโควิดเนาะเราพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัส
อ่า อ่า
ตัวนี้มันจะจับ
อืม
motion ค่ะ เดี๋ยวเคสลองเล่นให้ดูก็ได้
จับ motion อ่า
ใช่ อันเนี้ยรถยังอยู่นิ่งเดี๋ยวเรามาลองดูนะ
ครับ
นี่เราจะหันพี่ฮาวาวมาให้ดูข้างหน้า
โอ้ย อันนี้มัน อือหือมีพลังพิเศษ
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
<laughs> มีพลังพิเศษ
ไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เล่นได้แค่คนเดียวนะคะ เล่นได้ห้าคนพร้อมกัน
อ่า
เพราะว่า
อ๋อ
มีหนึ่งสอง
อ่า
สามตรงนี้แล้วก็อีกสองฝั่งนู้น
โอ้โห
ใช่ เป็นข้อมูลแบบตรงนี้เราอยากให้เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการที่โชว์เรื่องแบบว่านวัตกรรมต่างๆที่
อืม
Great Wall ได้คิดค้นขึ้นมาค่ะ
โอ้โห
ใช่ อันนี้ก็คือโซนที่สองเราเรียกว่า Technology Lab
โอ้โห นี่แค่สองโซนนะอีกตั้งห้าโซน
อ่ะ ไปต่อไหมคะ
อ่าอ่า
<laughs> โอเคค่ะ เราก็มาถึงโซนที่สามแล้วโซนที่สามเราเรียกว่า
ครับ
Conference Hall ค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง Conference Hall เนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น
ครับ
สอง ห้อง
อ่าฮะ
หรือจะเปิดรวมกันก็ได้ รองรับได้มากถึงมากกว่า
อืม
ห้าสิบ ที่นั่ง
อ่าฮะ
ไม่ใช่ห้องประชุมธรรมดานะคะอาจจะเห็นว่า
ครับ
อ่า ดีแหละ
อืมอืมก็ใช่
มีห้องประชุมมีวิว แต่จอเนี้ยไม่ธรรมดา
อ่างั้นต้องไปดู
อ่า ต้องดูแล้วค่ะเชิญค่ะ
อ่า แต่จริงๆแล้วมันสามารถเชื่อมต่อเป็นห้องใหญ่ได้
ใช
ว่าพอดี่ห้องนู้นเขามีนิดนึงมีลูกค้าอยู่แล้วก็เลย
มีลูกค้าใช้เนี่ยเริ่มมีลูกค้ามาแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ จอเนี้ย
อ่า
เราจะเอามาแทนที่ตัวไวท์บอร์ด
อื
แต่ก่อนเวลาประชุมเราจะมีไวท์บอร์ดใช่ไหมคะ
ม
หรือว่ามี flip chart ใช่แต่ว่า
เอียดอาร์ตเอสอาร์ตกันไปเขียนเขียนอ่าอ่า ไอ้หรือว่ายังใช้ชอล์กอยู่ป่ะ
โอ๊ย
กระดานดำ
สมัยหนูเรียนก็ใช้ไวท์บอร์ดแล้วนะคะ
<laughs> อ้าวเหรอเอาเหรอโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
โอเคค่ะ ก็หน้าจอนี้สามารถเขียนได้ อ่า เดี๋ยวเคสทำให้ดู
อืมฮึ
นี่ค่ะ ลองเลยค่ะเป็นเกียรติเป็นสี
อ๋ออันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าชอล์กนะครับ
อ่ะ อ่า เทคโนโลยีช็อค
อ๋อเทคโนโลยีชอล์กอ๋อ
นี
นี่
่
เอาซะหน่อยเป็นไง
มาแล้ว แล้วก็ทุกอืย่างที่เขียนในแบบใน
อ ม
meeting อะค่ะ
อือฮึ
ก็สามารถเพิ่มหน้าได้ แล้วก็ export ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา คือไม่ได้เขียนแล้วลบไปเลย
อื
แล้วตัวจอเนี้ยสามารถ
ม
share screen พร้อมกันได้ถึงสี่หน้าจอ
อือฮึ
สมมุติว่าประชุมกันอย่างเงี้ย
เออ
อุ๊ย ฉันก็อยากแชร์ ฉันก็อยากแชร์
นั่นน่ะสิ
สี่หน้าจอ มากกว่านั้นเป็นตัว
อืม
video conference ได้ด้วย
ฮะ
จริง หากล้องไม่เจอใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เห็นเลยสักตัว
อ่ะ เดี๋ยวเคสจะเล่นมายากลให้ดู
อ่าอันนี้ต้องเอาต้องเอาแปรงลบกระดานไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ นี่มาแล้วอ้าใครถ่ายอยู่
เฮ้ย โอ้เห็นหมดเลย
ใช่เห็นทุกอย่างเลย
สวัสดีครับ
จอชัด ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
อ๋อ ถ่ายรูปด้วยโอ้มีกล้องให้ด้วย
ใช่มีกล้อง อ่ะ สักครั้งไหมคะ พร้อมกัน
ห้าสี่สามสองโอ้โอ้โห
ซึ่งตัวรูปเนี่ย export ออกมา
อืม
สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ export ออกมาได้เลย
โอ
ใช้่ ไม่ได้แบบถ่ายแล้วทิ้งนะ อ่า เรามี
อันนี้มันจออัจฉริยะ
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะ เพราะว่าสมัยนี้แล้วเนาะ ก็ไม่อยากให้ลูกค้าแบบใช้กระดาษ
อืม
เพราะ
อ๋อ paperless
กระดาษหนึ่งแผ่นเท่ากับต้นไม้หนึ่งต้น
อื
อ่า
มใช่
Great Wall ไม่ได้ใส่ใจแค่เทคโนโลยี แต่เราใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย
อืมห้องนี้เช่นกันใครจะมาใช้ก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ มาได้เลย ติดต่อเข้ามาได้เลยว่าอ่ะอยากใช้ห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ อืม
ค่ะ
โอ้โหอันนี้วิวก็ฟรี
เอาวิวฟรีค่ะ
<laughs> วิวฟรีคือคือพื้นที่ทั้งหมดของของเอ่อ Guest World Experience ที่เนี่ยใครก็ได้เข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถใช้ได้ทุก
ทุกมุมทุกโซนจะมาแบบมานั่งรอลูก
ทุกมุม อืม
มาพาลูกมาทำการบ้านมาทำกิจกรรมในอนาคตอ่ะ
อือฮึ อืม
อ่า Experience Center Specialist อาจจะเตรียมกิจกรรมให้ลูกค้าเข้ามาแบบ
ครับ
อ่ามาเปิดประสบการณ์ร่วมกันเนี้ยค่ะ
อือฮึ
กิจกรรมที่เราเคยทำไปแล้วก็จะเป็นพวกงาน
อืม
handcraft งาน ดี ไอ วาย ได้ของฟรีด้วย
อืม อือฮึ
ได้แต้มด้วยอ่ะได้แต้มในแอปพลิเคชันนี่โหลดแอปพลิเคชันเราหรือยังคะ
อืม ยังยังเลยเฮ้ยงี้เดี๋ยวก่อนใครก็ได้ก็โหลดไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า
ต้องโหลดนะคะ ใช่เพราะว่าถ้าอย่างแบรนด์อื่นๆเนี้ยขออนุญาต refer ถึงอ่าถ้าอย่างแบรนด์อื่นๆอ่ะแอปพลิเคชันของรถก็เหมือนแบบใช้เป็นกุญแจ
ตาย อืม อ่า อ่าอ่า
อาจจะตั้งเวลาเปิดแอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ของเรามากกว่านั้นค่ะ ของเราเราอยากเป็นเหมือนโซเชียลมีเดียอีกช่องทางหนึ่งที่ทุกคนมาแชร์กัน
อืม อ่า
ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บสะสมแต้ม แล้วแต้มอ่ะถ้าที่เนี่ยก็เอามาแลกกาแฟข้างบนได้ด้วย
อ่า โอ้โหกาแฟก็ฟรี
ใช่ กาแฟก็ฟรีค่ะ
ตายตายแล้วจะเอาอะไรกันนักหนาเนี่ย
อ่า
อันนี้คือมือใครอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นกิจกรรมตอนที่เป็น
อ๋อ
opening activity ค่ะ เป็น wall of fame ก็คือลูกค้าที่ได้เชิญมากลุ่มแรกก็ประทับลายมือบนนี้
โอ้โห
อันนี้จะโชว์หนึ่งเดือนแล้วที่เหลือเราก็จะส่ง เราจะโชว์แค่ที่นี่หนึ่งเดือนแล้วก็ส่งกลับไปให้ลูกค้าค่ะ
อืม
ค่ะ
ตายใจปั้มใจปั้ม
ใช่ ซึ่งโซนเนี้ยก็คือ
อืม อืม
living room แล้วก็ sky garden
วิ่งรูม อืม
sky garden ก็คือที่เห็นข้างนอก
อ่า
ส่วน living room ก็คือณตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้
อยากจะมานั่งทำการบ้าน มานั่งคุยธุรกิจ หรือว่าจะมานั่งเฉยๆก็ได้
ไม่ใช่เอางี้หลายๆเอาหลายๆเอาจริงๆคือหลายๆคนกลัวว่าถ้าเกิดเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยแน่เลยเดี๋ยวเซลล์ต้องมาพี่ต้องอย่างนั้นพี่ต้องดูรถพี่อย่างนี้ก่อน
<laughs> ใช
นะ
่
อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ไม่มีไม่มีตรงนั้นแน่นอน
ไม่มีค่ะ เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเหมือนแบบที่เนี่ยออกแบบโดยใช้หลักการ
อืม อืม
consumer centric ก็คือผู้ใช้เป็นหลัก
อ่าฮะ อืม
เราอยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นเป็นพื้นที่ของทุกคนแล้วเราก็มาแชร์
ครับ อ่า
กันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ซึ่งเราคาดหวังว่าที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่สี่ที่รองจากบ้านที่ทำงานแล้วก็สถานบันเทิงอื่นๆ
อืม อืม
คิดอะไรไม่ออกมาที่นี่ค่ะ
อ๋อ มาที่นี่เลย
ใช่เคสและน้องๆ
นะ
พร้อมต้อนรับทุกคน
เออมันไม่ใช่แล้วนะตอนเนี้ยห้างไอคอนจอดฟรีด้วยเผื่อใครยังไม่รู้ไงนะว่าโอ้มาเดี๋ยวต้องเสียที่นี่จอดฟรี
นี่ล่ะดีมากเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่า อันนี้คือ
อันนี้ก่อนอันนี้คือเราอยู่ที่ชั้นเมื่อกี้เราเราอยู่ชั้นสามอืม
น้อง ชั้นสี่ค่ะเมื่อกี้ชั้นสาม นี้เราอยู่ชั้นสี่ใช่
นี่อยู่ชั้นสี่
อันนี้ก็คือตัวน้อง Ora Good Cat สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเท่าขนาดจริง
อืม ฮะอันนี้คือเท่ากันจริงเลย
ใช่ค่ะ เท่าคันจริงเลย
อ่า
มากกว่านั้นไม่ได้ไม่ได้มีแค่มาโชว์
ก็มัน
ออกแบบได้นะคะ
ฮะ
นี่
โอ้นี่นี่มาดูมาดู
paint ได้เลยค่ะ
อืมคือน้องสีอะไรดีอ่าชมพูเดี๋ยวนะ เป็นแมว
เป็นสติกเกอร์ อาจจะต้องเปลี่ยน
อ๋อแล้ว
ใช่ค่ะ นี่มาแล้ว
อ๋อ นี่นี่นี่แล้วมันขึ้นที่ที่ตัวรถจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ โซนนี้เราเรียกว่า car mapping ก็คือเรา map ในสิ่งที่เราคิดจินตนาการเราปลดปล่อยจินตนาการตรงนี้แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เลย
อืม นี่เราขึ้นอย่างเงี้ยนะนี่แมวยุกยิกยุกยิกอยู่หน้าฝากระโปรงนี่ในฝากระโปรงก็เป็นแมวยุกยิกยุกยิกนะจริงๆแล้วเข้ามาที่นี่เสร็จปั๊บเนี่ยพ่อแม่อยู่มุมนึงลูกมานั่งเล่นอะไรคือเป็นเวลาของครอบครัวได้เลยที่นี่
ใช่ ได้ ได้เลยมันเป็นที่ที่อยากให้มาใช้เวลาร่วมกันหรืออาจจะแบบว่าไม่รู้จะไปไหนมานี่ก็ได้
อืม อ่าฮะ อืม
เพราะว่าเราไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
มานี่ก็ได้
เดินเข้ามาใช้ฟรีได้เลยไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่กัดฉีดยาแล้วอายอ
ไม่กัดแน่นอน แล้วก็ไม่มีไม่มีการแบบว่าโหพี่ต้องยัดยัดเยียดขายรถผมตั้งแต่ผมมานั่งดูสักพักนะเออเขาก็แบบเป็น friendly ดีเขาปล่อยให้ลูกค้าได้อิสระ
ใช
ในการที่เขามาใช้เป็นพูดง่ายๆเหมือนแบบที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งเลยนะครับแล้วผมตอนนี้เนี่ยยืนยืนเนี่ยกลิ่นกาแฟดีมากเลยสำหรับลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าก็ได้ใครก็ได้เดินเข้ามาที่นี่
่ ใช่ ค่ะ
ณตอนนี้
ณ ตอนนี้
อ่าเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GWM ค่ะ
อันนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ นี่
อ๋อดาวน์โหลดตัวนี้
สแกนแล้วดาวน์โหลดได้เลย
อ่าฮะนี่นะสแกนเสร็จปั๊บก็จะไปแอปแล้วก็
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
มาถึงปุ๊บ โชว์แอปพลิเคลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ โชว์แอปพลิเคชันให้กับทางบาริสต้าทางเจ้าหน้าที่เรา
อืม อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยอยากให้มามีมันมีกิจกรรมใน
อืมฮึ อืม
Facebook อยากให้เช็คอิน
อ่า
GWM Experience Center
อื ม
แล้วก็ติดแฮชแท็กให้นิดนึง รับกาแฟฟรีได้เลย
อ่า
เนี่ยยังไม่ได้เสียตังค์เลย
แล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับพูดคำว่ากาแฟเนี่ยไม่ใช่ช็อกกินเสร็จปั๊บพี่อ่ะน้ำเปล่าไปหนึ่งขวด
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
งั้นสงสัยแค่เต็มที่ก็กาแฟดำแก้วเดียว
ไม่ค่ะ มีเมนูอ่ะ
อ้าวเหรอโอ้โห
นี่เราต้องมาดูเมนูเราก่อน
เดี๋ยวก่อนมันจะอะไรขนาดนั้น
ใช่ที่นี่คิดมาเพื่อลูกค้า
เออ โอ้
มีอาจจะมีหลายกว่าร้านอื่นก็ได้นะ
<laughs>
เอาจริง
เออ
<laughs> เมนูเรามีครบค่ะ
อันนี้เป็นกาเป็นคาเฟ่จริงจังเลยนะ
จริงจังค่ะ เราไม่ทำเล่น
แล้ว
ๆ อยู่แล้ว Great Wall Motor
หมายความว่าเอาลงแอปนู่นนั่นนี่เสร็จเอามาให้บาริสต้าดูอยากได้อะไร
ใช่ เลือกได้เลย
เลือกได้เลย
ค่ะ ซึ่งในอนาคตตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เราจะให้ลูกค้าแลก point ที่สะสมมา
อืม
ก็ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพง
ประมาณ เก้าสิบน่ะเก้าสิบ point
อ๋อ
แต่ว่าแค่ดาวน์โหลดอะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็ได้ประมาณ
อืม
สองร้อย point แล้วนะ
ตาย
ได้แบบฟรี
โอ้
ๆ นั่งคลิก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 สี่ห้าคลิก
ก็สบายแล้วได้กาแฟฟรีนั่งใช้ใช้อันอื่นได้เต็มที่เลย
ได้กาแฟฟรีละ ใช่ ใช่ อะ
แล้วไอ้จอนี้มันคือ
ที่นี่ Great Wall Motor เราจะไม่เสิร์ฟกาแฟแบบที่อื่น
คือไงจะที่อื่นให้อย่างนี้ที่นี่จะโยนให้
อ่ะเราจะโหนสลิงไม่ใช่ค่ะเราเราจะเสิร์ฟกันที่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> พอแล้ว
เป็นตัว Interactive Smart Board ซึ่ง
อืม
เราเรียกน้องปลาน้องเต่ามาได้ นี่
ตายโหยนี่ปลาสุภาพด้วย
ใช่ปลาครับ
<laughs>
นี่ค่ะหรือว่าจะแบบปลูกดอกไม้ก็ได้ในนี้อืม
อ๋อ ปลูกต้นไม้น้ำ อืม
มาแล้ว ไอเดียค่ะ ตรงนี้ก็อยากเป็นแบบว่าเป็นโซนที่
อืม
รักโลกนิดนึง สัมผัสตรงนี้ แชร์ไอเดียว่า เอ้ยทำยังไงให้โลกนี้ดีขึ้นแบบเป็นอย่าง Great Wall Motor กำลังจะเปิดตัวตัวรถ อี วี อะค่ะ ที่เป็น
อา
ซึ่ง อี วี ค่ะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานสะอาดเนาะ
อืมสะอาด
ใช่
อืม
นี่เขียนได้นะคะ
ดี ๆ อ้าว เหมือนยังต้องเขียนเหมือนเดิมครับ
อ่าลองค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วกดส่งได้เลย
อืม ปั๊บ
ส่งเสร็จปุ๊บ มันจะไปขึ้นที่จอนั้น
หาย อ๋อ
ใช
เสกมาเลยนี่
่ นี่มาแล้ว
โอ้โฮ ลายมือไม่สวยเลยนะน้อง ไม่ต้องเอาตามน้องไปคัดลายมือก่อนนะ
<laughs>
<laughs> เออ แล้วนี้คือครบ เจ็ด โซนหรือยัง?
อ่ะยังเหลืออีกโซนหนึ่งที่เรายังไม่ไปค่ะ
อา
อ่ะ จะเป็นโซนนี้ค่ะ เราเรียกว่า
อ๋อ
GWM Story เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นของ Great Wall Motor ในปีต่างๆ
อะฮะ
ตั้งแต่ปีที่ก่อตั้งก็คือ หนึ่งเก้าแปดสี่ จนถึงปัจจุบันเลย
อืมอ๋อ
อืม
จริง ๆ เขามี Great มอ อ่า เริ่มต้นมานานแล้ว แต่ว่า
ใช
อ่า
่
ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่ง เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาได้ประมาณปีประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อืม แล้วไง คือเราเห็นตัวเลขเราทำยังไงกันบ้างเนี่ย
เป็น motion sensor ค่ะ
Motion อีกแล้วเหรอ?
ใช่ก็คืออย่างนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเสกมาให้นะคะ
ครับ ชาร์จแบตก่อน
ไม่ได้แตะนะ
อืม
มาแล้ว
อ๋อ นี่ก็จะขึ้นมาให้
ใช่ เปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะ ได้ทั้งไทยแล้วก็อังกฤษ
อืม อ๋อ ได้ทั้งไทยได้ทั้งอังกฤษ
ใช่
ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก ภาษาไทยก็ไม่ได้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้
<laughs>
<laughs> นี่เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อ คือเป็น motion สัมผัส งี้หมดเลย
ยังยังไม่ถึงไม่ต้องแตะแบบไปติดอะค่ะ
อะ ฮะ
ก็เป็น motion แบบเหมือนไปใกล้ๆเซ็นเซอร์ก็มาแล้วค่ะ
ๆอา อือฮึ
เพราะว่าเราแบบยุคโควิดเนาะเสี่ยงเลี่ยงการสัมผัสให้ได้มากที่สุดจะเห็นว่าจะมีแค่สองตัวนี้ที่ต้องสัมผัส
อา อะฮะแต่ว่า
แต่ที่เหลือก็คือใช้ motion sensor
แต่ว่าทุกครั้งที่เราสัมผัสจอ หรือแม้กระทั่งในส่วนของเครื่องเล่น
สไลเดอร์ค่ะ
อะไรเงี้ย เอ่อ หลังจากมีคนใช้งานเสร็จแล้ว อาจจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดให้อยู่แล้ว
ใช่ทำความสะอาดตลอด
ใช่ไหม?
เราจะมีอ่าเจลแอลกอฮอล์ที่ไว้ล้างมือทุกจุดเลย
อืม อืม
แล้วส่วนตัวสไลเดอร์ค่ะต้องใส่ถุงผ้า
อือฮึ
support ด้วย
อะฮะ
ซึ่งถุงผ้า support อะทุกครั้งหลังจากที่ลูกค้าใช้เสร็จเราจะเอามาทำความสะอาด
อะฮะ
ใช่ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ความปลอดภัยต้องมาในอันดับ หนึ่ง อันนี้ก็ไว้ใจได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ใครที่อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้อาจจะไม่รู้จะไปพักผ่อนที่ไหนนะครับ เพิ่ง เอ่อ คลายล็อกกันมาครับ ก็ลองมาที่ อีกที่ ชื่ออีกทีหนึ่ง Great
GWM Experience Center ค่ะ
GWM Experience Center นะครับนี่อ่ยู่ที่ไอคอนชั้น
ใช
สาม ชั้น สี่
โซน C
โซน C
ใช่ค่ะ
นะครับก็มาพักผ่อนแวะมานั่งมองวิวสวยๆครับเพราะว่าวิวอย่างเงี้ยเอาเลยอะหลายๆที่เขาไม่ไม่ได้แบบว่าให้เขาให้เขาไปนั่งเล่นฟรีๆอยู่แล้วแต่ที่นี่ใจ่ป้ำมีทั้งวิวฟรีอากาศดีด้วยแล้วก็มุมมองต่างๆรวมถึงกาแฟฟรีด้วยแล้วก็มี
ใช
interactive ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่มานั่งพักผ่อนได้ลูกนี่มานั่งเล่น paint รถได้มานั่งสไลเดอร์ได้นะครับ ก็
หรือแม้แต่กระทั่งน้องๆนักศึกษาไม่รู้จะไปติวหนังสือกันที่ไหนห้องประชุมใช้ได้นะแบบ
อืม เออใช่ข้างล่างนี่มีใช้ได้เพียบเลย
ใช่
ขอย้อนนะครับฟรีนะครับแต่ว่ายังไงก็โหลดแอปเขานิดนึงนะครับลองดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรในภายในอนาคตนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องมากนะครับที่น้องเกรซนะครับที่มาแนะนำสถานที่แบบเจ๋งๆคูลๆที่ GWM Experience Center นะครับขอบคุณมากครับครับ
โอเคค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โกไลค์ไปที่ชอบ